สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกคนต่อกับ Metal Gear Solid ไฟว์ The Phantom Pain ครั้งต่อจากปัตยาเลยโอเค คราวนี้กลับมาเป็น Snake เช่นเคย ดีๆก็อยู่ด้วยนะ ซึ่งจริง ๆ แล้วเมื่อกี้ ซึ่งจริงแล้วเมื่อกี้ ถ้าเกิดว่าพอดีพี่ไม่ได้ถ่ายไว้ให้ดูนะ คือออสลอตได้โทรมาได้ call เรามาแล้วก็บอกให้เราไปที่ Medical Plant ที่เป็นฐานเราอะฐานไอ้ Mother Base เราไปหา Quiet หน่อยมีเรื่องจะคุยด้วยอ่างั้นก็จัดไปครับ แปลว่าน่าจะเอาไปเล่นได้แล้วล่ะพี่ว่าจังหวะนี้งั้นก็จัด ไป
Please select a landing zone.
นี่ไงเออเนี่ยเป็นเนื้อเรื่องเลยไหมเนี่ยเออเนี่ยเนี่ย visit Quiet เนี่ยมีภารกิจเลยทีเดียว
Heading to Mother Base.
งั้นก็ไปเลยแล้วกันนะ อย่างที่ว่าว่าคือพี่ลืมถ่ายแค่นั้นคือพี่นั่งเล่นนั่งเล่นเก็บเก็บแต้มแล้วก็พี่ก็ไปเก็บไอ้ทหารที่มีความสามารถเทคไอไอทาน transportation ไอ specialist เก็บให้สามารถเราสามารถ full ตอนรถยนต์ได้แล้วพี่ก็ไปเก็บนั่งเก็บมาตั้งหลายอย่างแล้วนะก็เลยไม่ได้ถ่ายตรงนั้นไว้ แต่ในเมื่อมันขึ้นมาแล้วก็จัดไป ไปหา Quiet มีเรื่องอะไร พี่อยากรู้ อย่าลืมว่าเราเตะเธอไปทีหนึ่ง เธอคงจะชอบน่าดู <laughs> มา ว่าไงดีๆ สบายดีไหม วันนี้เราไปหาสาวเนาะโอเค Love me love my dog ไง เอาเอาหมาไปหลอกผู้หญิงเนี่ย สุดยอดแผนนี้ น้องจะสงสัยว่าทำไมพี่ไม่ทำงี้บ้างอ่ะ พี่จะมีแฟน พี่มีมีเอาตัวเองให้รอดยังไม่รอดเลยจะให้เลี้ยงหมาเนี่ยไม่มีทางอ่ะพี่บอกตรง นะ ไหนโอสลอตอยู่ไหน แล้วไม่มี cutscene แต่ว่าจะมี cutscene ปะโถอุตส่าห์นั่งฮอมา ป๊าบนั่นลูกน้องเราปะอ่าลูกน้องเรา ว่าไงลูกน้อง แอบมาแอบมาแบบเฉยๆนะแหมดูสัญลักษณ์ฐานเราก็ยิ่งใหญ่
Analysis complete.
โอเคฮึบ อ่ะ visit Quiet อ่า มันก็จัดไป เดี๋ยวทักทายลูกน้องก่อน ว่าไงลูกน้อง ไปดีไหม
Welcome back, boss.
Welcome back boss thank you dude Let's go Quiet อยู่นี่จำได้ นะ ว่าไงโอสลอต โอสลอตครับ กูมาแล้วครับ เฮ้ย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 ทำอะไรอ๋อ อ๋อ แต่งตัวให้เรียบร้อยก่อนจะลุกขึ้นมาคุยด้วย และอะไรแวบๆ เอ้า
She, uh, refuses to wear clothes.
อ่ะฮะ เธอปฏิเสธที่จะใส่เสื้อผ้า อือฮึ
The last staff member who tried to dress her,
อ๋อ staff ที่ทำจะใส่ชุดให้เธอแล้วก็อ่ะฮะ
breathing through the tubes.
ต้องต้องไปนอนให้
Other than that, she's completely cooperative.
นอนนอนให้น้ำเกลืออ่ะฮะ แต่เธอก็ร่วมมือได้ดีฮะ
Understands English,
เธอก็จะภาษาอังกฤษแต่เธอไม่เคยพูดเลยสักคำเดียว
she never speaks, sweats, or breathes.
หรืออะไรนะ แบบว่าสักนิดหนึ่งก็ไม่เคย
What?
อะไรนะ
Well, not with lungs, at least.
อ่าฮะ
She breathes through her skin.
ไม่ได้หาย ไม่ได้หายใจด้วยซ้ำ หายใจ ผ่านผิวหนัง
Clothing would suffocate her.
โอ้ เพราะการใส่เสื้อทำให้ควายเอ็ดหายใจไม่ออก อย่างนี้นี่ โอ้ยเซ็กซี่ อืมอืม Fetish เลยทีเดียว
Showers are okay.
นะฮะอาบน้ำได้
Can't be submerged.
อ๋อ นะแล้วไงต่อ อ๋อมีสั่นๆ ด้วย
What's wrong with her?
เธอเป็นอะไรอ่ะ
Drinking.
เธอดื่มมันเธอดื่มมันผ่านผิวหนัง
Through her skin.
เอาจริงดิ อ่าฮะ
She's okay?
เธอเป็นหรือเปล่า
She's okay.
เธอไม่เป็นไร
She just can't move when she's taking in water.
เธอ แค่อะไรนะพยายามดื่มน้ำอ่ะฮะ โอ้ Quiet นี่ไม่พูดแล้วก็ไม่หายใจด้วยนะน้องไม่หายใจทางจมูกอ่ะหายใจทางผิวหนัง อย่างนี้นี่เองอ๋อ กลับไปนอนเหมือน เดิมแล้ว
See that?
เห็นนั่นไหม
She hasn't eaten a thing since she got here.
อ่ะฮะเธอไม่ดื่มอะไรมาตั้งนาน แล้ว
She doesn't eat either?
เธอก็ไม่กินเหมือนกันเหรอ ไม่กินไม่ดื่มไม่เลย
Never. It's photosynthesis.
Photosynthesis
Photosynthesis.
Photosynthesis อือฮึ
That's the verdict from the medical staff.
No,
อ่ะฮะ
the jury's still out. It's the only explanation for what we've seen.
อ๋อมันมีเหตุผลทั้งอย่างที่เราเห็นที่ เราดูตอนนี้อ่ะ
The Brew had a man with that ability in its Cobra unit.
ฮะ อ๋อ
Now, we don't think she's contagious, but some of the staff can't stomach her.
อือฮึ
It's starting to affect morale.
อ๋อตัวเธอมันมีผลทำให้เราเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวอย่า เพิ่ง
Can't you send her on a mission?
By herself? No. As you know, does have skill.
<laughs> กูมารอดูอย่า เพิ่ง อ่าฮะเธอมีความ สามารถสูง
Why not take her out on one of your missions?
อ่ะฮะ
She seems to.
ไม่พาเธอไปใน mission ด้วยล่ะจะได้เผื่อจะได้แบบอะไรนะคุ้นเคยกันนะฮะ
Of course, only if you think she'll be useful.
แน่นอนแต่ฉันคิดฉันก็คิดว่าเธอ มีประโยชน์
Next time you go out, you keep her in mind.
คราวหน้าไปแล้วก็ดูเธอด้วยล่ะอือฮึ แล้วโอ้โหลงดีๆ Underboob นี่แบบสุดๆเลย Self complete เย้ นี่อะไรเนี่ย blueprint emblem อ๋อขอบคุณมาก ยิงไม่ได้ไม่ได้ออสลอต <laughs> หาเรื่องตีออสลอตใช่ไหมก็คือว่าสรุปเดี๋ยวนะนี่ emblem ใช่ไหม emblem นี่คืออะไรอ๋อ personal personal insignia ก็อย่างอ๋อก็ไอไอรูปตราสัญลักษณ์เนี่ยเหมือนทางเหมือนตราทางขวามือพี่แต่โอเค อ่ะสรุปที่ฟังที่พูดเมื่อกี้ก็คือว่าตัว Quiet อะ ซ้ำคือที่ทำไมต้องไม่ใส่เสื้อผ้าทำไมต้องใช้ต้องแต่งตัวโป๊เนี่ยมันมีเหตุผลนะเพราะว่า Quiet อะไม่ได้หายใจทางจมูกหรือกินข้าวทางปากเพราะเธอพูดพูดพูดก็ไม่ได้หายใจก็ไม่ได้ไม่ได้หายใจทางปอดด้วยซ้ำเธอหายใจทางผิวหนังก็คือว่าต้องมันก็ต้องถอดเสื้อเพราะว่าถ้าเกิดว่าใส่เสื้อไว้เนี่ยมันจะปิดปิดก็เหมือนกับน้องอะไรนะใส่ที่ครอบจมูกอะน้องหายใจไม่ถนัดใช่ไหมล่ะเออใส่ครอบจมูกมันก็ไม่ถนัดจริงปากก็ต้องเปิดออกใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันถ้าใส่เสื้อก็เหมือนใส่ที่ครอบจมูกอะก็จะหายใจไม่ออกอะไรเงี้ย มันแล้วก็เธอสามารถกินผ่านผิวผิวหนังได้ด้วยก็คืออาบน้ำก็กินน้ำได้ด้วยยืด คือไม่ต้องกินด้วยซ้ำอยู่เฉยๆก็เหมือนกับสังเคราะห์แสงแม่งมีอาหารกินอยู่ในตัวก็ก็เหมาะเป็น sniper ดีอะไรเงี้ยอ่าอย่างนั้นนะอย่างที่ว่า นะแล้วเธอไม่ยอมพูดเลยด้วยซ้ำอืมมันก็อย่างนี้นี่เอง อันนี้คือเหตุผลนะว่าทำไมเธอถึงไม่ใส่เสื้อผ้าเออนะเพราะว่าอะไรนะมีดีมากดีมากดีมากเพราะว่ามีอะไรนะมี พวกสัมพวกสำนักพวกอะไรนะพวก developer เกมชอบมาบ่นไอ้นั้นมันมีช่วงหนึ่งที่มันมีอัน develop ไอ้ developer เกมจากค่ายเนี่ยมาด่าทีมงานคนนึงที่บอกควายแต่งตัวโป๊อะไรเงี้ยมันมันมันมีเหตุผลมันไงก็คือเนี่ยมันมันหายใจไม่ได้ไงถ้าเกิดแต่งตัวมิดชิดจริงป่ะเอออะไรอย่างงี้นะก็เลยต้องถอดเสื้อผ้านะฮะ นะ แล้วก็อ่าจากที่พี่ฟังเทปมาก็จะมีคุยเกี่ยวกับว่า จริงๆแล้วอยากให้พาควายเอ็ดไปไปทำภารกิจด้วยแต่มิลเลอร์นะไม่เห็นด้วยไอ้คลาสมันไม่เห็นด้วยนะ แต่ว่าไปว่านี่ก็คือเราออกไปได้แล้วใช่ไหมงั้นก็จัดไป นี่นี่เอง ขอบคุณมากออสลอตที่ช่วยทำให้กูได้เข้าใจ ว่าไงลูกน้องทั้งหลาย สบายดีไหม
It's starting to get a little crowded around here, boss.
คนเยอะดีนะบอสจ๋าจ้ะ รู้จะรู้ว่าคนเยอะ สวัสดีลูกน้องสบายดีไหม
Boss, I'm ready for dispatch.
อ๋อพร้อมแล้วที่จะออกไปเดินทางอ่าดีมากขอพักหนึ่งที
Send me on a mission. Thank you, boss.
ดีมากนะเห็นไหมมันเขาต้องทนไม้ทนมือว่าอยู่กับเราจริงป่ะนะ <laughs> ไปหาเรื่องต่อยเขางั้นแหละ ว่าไงลูกน้องสบายดีไหมเฮ้ยดีดี ดีมากดีดี อ่า รับหนัดหนึ่งมัด
Thanks for that, boss.
อ่าดีมากแปลว่าอยู่ด้วยกันได้ <laughs> โอ้ยแดกเวลาคลิปโอเคอาบน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปทำภารกิจต่อเดี๋ยวคราวนี้เราจะลองทำภารกิจโดยที่ใช้เอาเอาควายเอ็ดไปด้วยแล้วกันซึ่งอย่างซึ่งอย่างที่ออสลอบอกเมื่อกี้ถ้าการที่นำควายเอ็ดไปเนี่ยมันมีผลกับค่ากำลังใจของทหารเพราะทหารแบบว่า เฮ้ยใช้ลูกน้องใช้ศัตรูเป็นเป็นเอาไปทำตูไปทำไมอ่ะไม่แบบเอาพวกเดียวกันไปมั้งอะไรเงี้ยนะ เราเข้าใจลูกน้องทั้งหลายแต่ได้โปรดขอร้อง อย่างพี่นมนมต้องมาก่อนเข้าใจไหมลูกน้อง
Chain with me, boss.
นะนมต้องมาก่อน ไปดีๆไว้ทีหลังแล้วกันดีๆนะ โอเคซึ่งเราจะทำภารกิจไหนดีเอาภารกิจเสริมก่อนไหมหรือจะหรือจะเอาเนื้อเรื่องเลย คิดไม่ออกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเลือกทีหลังก็ได้แหมนะแต่รู้ว่าเอาควายเอ็ดออกไปได้แล้วมั้งใช่ไหมขึ้นขึ้นฮอมาเลยครับฮอมาช้ามากเลยฮอเร็วๆครับ กูรีบครับฟึบ แม่ตัวเปียกเลยทีเดียว ก็ก็เนี่ยก็เป็นเหตุผลที่ดีนะพี่ก็เข้าใจนี่พี่ก็อยากรู้ว่าทำไมที่แท้คุณเธอหายใจพังผิวหนังเออก็แปลกดีเหมือนกัน แปลว่าต้องเกี่ยวอะไรกับที่โดนโดนไฟเผาตอนไอตอนเปิดเกมจริงไหมที่จำได้ไหมที่ไออิชมาลมันเอาไฟเผาไฟเอ็ดอะ ใช่ไหมเอออาจจะเป็นเหตุผลอะไรแล้วโดนเราจะจับไปทดลองต่อแล้วก็ กลายพันธุ์เป็นอย่างนี้ก็ได้มั้งเออ แต่ว่าความสามารถก็เหมาะกับการเป็น sniper นะเพราะว่าการที่อะไรนะสามารถที่จะไม่ต้องกินอะไรเลยแล้วก็รังสังเคราะห์แสงได้สามารถที่จะกินน้ำจากผิวหนังได้ ถือเป็นข้อดีนะของ sniper เพราะ sniper มันต้องอยู่นิ่งๆไง อยู่ที่เพื่อรอเป้าหมายให้เดินเข้ามาหาจุดที่มันจะยิงได้เขายิง อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งก็คือไปนั่งรอก็ได้ Speed Rate ได้ trophy แล้ว
Development project has been added.
Development at นั่นมา แล้ว
Looks like you've gotten used to working with Quiet.
อ่า ต้องทำงานกับ
I don't see a problem with giving her some new weapons.
Quiet ด้วยนะ ไม่เห็นปัญหาถ้าเกิดจะให้อาวุธ ใหม่กับเธอ
I've already talked it over with the R and D team.
บอกเธอแล้วเกี่ยวกับ อาร์ แอนด์ ดี อ่าก็จะบอกทีมงานให้แบบสามารถสร้างอาวุธเธอได้ด้วยอ๋อจัดไป มี Quiet ช่วยเหลือก็ดีเหมือนกัน ปกติกูชีวิตกูมันลำบากลำบนเหลือเกิน
Function added.
ซึ่งเออพี่ลืมบอกว่าตอนนี้น้องจะเห็นว่า ว่ามือ
Being a scout sniper, there are two tasks you can give Quiet.
อ่าเกี่ยวกับ sniper อ่ะฮะ บอก Quiet ได้นะ
The first is to infiltrate an outpost ahead of you and scout out the enemy's positions.
อือ อย่างแรกให้แอบ เข้าไปที่ outpost นะฮะแล้วก็สั่งให้เธอไป scout
The second is to send her to a sniping position and have her cover your infiltration.
อ่าฮะ ส่งเธอไป หาจุด sniping เพื่อคุ้มกันระหว่างอะไรนะ การแอบเข้าไปอ่ะฮะ
Kind of sniper support she'll provide will depend on the weapon you give her.
sniper จะ support ตามอาวุธที่คุณให้ที่เรา
Of course, this is all assuming she's willing to follow orders.
ให้เธอไปฮะ ทำตามคำสั่งเราเต็มที่อยู่แล้วเออนะอย่างที่ว่าก็คือเอาไปสั่งได้เต็มที่นะหรือบอกไปว่ามือขวาพี่ตอนนี้พี่เปลี่ยนเป็นมือ stun แล้วที่ว่าอะไรนะหมุนๆแล้วช็อตศัตรูได้ด้วยนะผมพี่เพิ่งเปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยนไปอ่านี่มีถือแบบโปสเตอร์มันไปถ่ายกันตอนไหนจะอยากรู้แค่นั้นแหละ <laughs> โอเคมาเราจะเข้าเก็บ reward ก่อนเพราะเราส่งทหารไปครบแล้ว thank you thank you support unit level ยี่สิบสามเย้อ๋อคนมาเพียบ มีทีมงานใหม่มาเพียบ develop มี buddy equipment อ่า
Please specify a project.
Quiet นี่มี butterfly อ๋อ มันมีปืนฆ่าแล้วก็ปืนยาสลบให้ซ้ำใช่ไหมแต่ปืนยาสลบทำไม่ได้ เพราะว่ามีต้องมีค่าบาวเลเวลยี่สิบป๊าดเราเพิ่งเวลสามกว่าจะเก็บปืนนี้ให้เธอได้ต้องเวลยี่สิบสุดยอด โคตรนานหกสิบอือหือสี่สิบนี่เท่าไหร่แปดสิบโอ้โห สนุกกูเลยทีนี้งานนี้ เอา sniper กูให้มันไม่ได้แหละถามจริงเถอะ โอเค ยังทำอะไรให้บัตให้กับ Quiet ไม่ได้นะ ช่วยไม่ได้จริง ชุดก็ทำไม่ได้ใช่ไหมไม่มีชุดให้ทำด้วยใช่ไหม
Please specify a project.
ไม่มีชุด เอ้ยมีนี่หว่า Naked Blood ชุดติดเลือดเนี่ยนะ Naked Silver Special Silver Naked Uniform that Quiet wear only the uh, who uh, have earned her trust is uh, magnificent radiant will leave enemy awestruck ศัตรูสับสนนะสีทองด้วยอ้าวโอ้ได้อย่างนี้พี่บอกตรงนั่งเล่นกันนานอ่ะเวลร้อยหนึ่งอ่ะค่าบาวเลเวลตั้งร้อยหนึ่งอ่ะโอ้โหโคตรนาน เก็บกันอย่างนานนะงานนี้ โอเคว่าหลักๆคือทำอะไรเพิ่มไม่ได้ใช่ไหมไม่สามารถ craft อะไรเพิ่มได้เพราะว่า Quiet ยังใหม่อยู่ โอเค อาวุธล่ะเรามีอะไรบ้าง
Please specify a project.
อ่า จริงๆช่วงนี้พี่เริ่มไปใช้ปืนไอ้ปืนปืนปืนกลแบบที่ยิงให้ยิง stun เอาอ่ะมันก็ดีเหมือนกันนะแต่ว่าบางทีมันก็นิดนึงเออเราจะเอา จริงแล้วพี่อยากมาทำปืนนี้นะจะว่าไปแต่ค่า จี เอ็ม พี ไม่พอ <laughs> ใช้โคตรเยอะเลย นี่เราสร้างนี่เนี่ยโอ้ตังหมดว่ะไม่เอาไม่เอาอย่าเพิ่งสร้างถ้าสร้างแล้วตังถ้าสร้างแล้ว จี เอ็ม พี หมดเดี๋ยวเราไม่มีตังส่งทหารเพิ่มไงอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเก็บไว้ก่อน ไม่ต้องรีบหรอกเดี๋ยวพี่สร้างไปเรื่อยๆไม่ต้องห่วง sniper อันนี้มาแล้ว sniper ที่ดีกว่าแต่จะเอา sniper ยาสลบอะแค่นั้นแหละไม่อยากได้อย่างอื่นแล้ว โทษนะพี่ขอนั่งดูนิดนึงเพราะมันมีหลายอย่างให้พี่ต้องทำ ข้าวของมันเยอะคืออยาก craft ให้แม่งให้หมดอะแต่มัน จี เอ็ม พี ไม่พอไงเข้าใจไหมบางทีอะถ้าเกิด craft ตูมเดียวหมดแล้วมันมันไม่พอ เนี่ยอัปเกรดแล้วใช่ไหมเราใส่แล้วใช่ไหมเออสามารถที่จะ recovery device able to large cargo such as vehicle anti air replacement นี่ไงได้แล้วโอเค แปลว่าเราได้แล้ว มือบวกขั้นกว่า บวกอ่า sonar range faster prone climbing quicker reload พี่ว่าเอานี่ดีกว่าให้หมอบคลานเร็วขึ้นนะฮะ โอเคตังหมดแล้วไป ในเวลาไปกันเถอะ ซึ่งก็ทำภารกิจเสริมแล้วกันเพราะว่ากินเวลามันเยอะนิดนึงอ่ะนี่ extract ไอไอคนที่มันแปลภาษาอัฟภาษาอัฟแอฟริกาได้เออโอเคภารกิจนี้แล้วกันภารกิจเปิดตัวของน้องควาย เอ็ดเขา
Please select a landing zone.
นะ โอ้โหมึงไกลแกอือหือกูลง ต้องวิ่งไปอีกแล้วเนี่ยโอเคจัด ไป
Heading to Central Africa.
ไปไป Central Africa ซึ่งมาครั้งนี้พี่จะลองใช้เซตอาวุธชิ้นนี้นะน้องจะเห็นว่ามีพี่มีที่จะถือปืนปืนเก็บเสียงไปปืนกลแบบแบบแบบไม่ฆ่านะไปโอเคปะ บัดดี้มาขอโทษทีนะดีๆแต่ตอนนี้ต้องเอานมมาก่อนนะ ฟึบนี่ว้า ไม่มีปืนให้เธอใหม่เลย ชุดก็เปลี่ยนถอดได้ได้ไหมถามจริงเหอะนี่ยังได้เก็บไม่พอใช่ไหม โอเค vehicle ไม่มีโอเค ไปเอาไปตอนไหนก็ได้ไปตอนนี้แหละไปเลยเออ ซึ่งปืนปืนมันความแตกต่างระหว่างปืนที่ยิงและ stun กับปืนที่ยิงและสลบมันแตกต่างกันเนาะคือปืนที่ยิงยิงที่ยิงและสลบอะศัตรูเวลาโดนยิงถ้าเกิดยิงไม่โดนหัวเงี้ยมันจะคืออะไรวะแล้วก็แบบงงๆแล้วก็หันไปหันมาเฉยแต่ถ้าเกิดเป็นปืน stun เนี่ยยิงปุ๊บจะเฮ้ย โดนยิงโดนยิงแล้ววิ่งหนีไปเลยไงเพราะมันต้องยิงให้แม่นถ้าปืนปืนแบบ stun นะครับผมความแตกต่างกันนิดนึง แต่ถ้ายิงไม่แม่นก็ไม่มีปัญหานะพี่ว่าจริงถ้ายิงแม่นๆอะ มา จัดมาภารกิจเสริม เดี๋ยวค่อยภารกิจหลัก part หน้าแล้วกันเนาะ มาแองกูล่าซิมบลา มามาแล้ว ว่าไงจ๊ะน้องสาว ฟ้าบชัดเจนชัดเจน ชัดเจนโอเค มุมกล้องมาให้เปลี่ยนมุมกล้องพอดีชัดเจนไปไปกันเถอะ แต่ก็อย่างว่านะเออพวกพวกพวกทีมงานในในฐานเราแม่งก็แบบว่าทำอะไรตามใจชอบชิบหายเลยอย่างโอสลอตอย่างไอ้คาร์ดเนี่ยมันทำตามใจมากเลยอย่างไอ้โอสลอตเนี่ยคือแบบเปิดประตูให้ควายออกมาเลยกะให้มาฆ่าเราเลยแต่โชคดีที่มันไม่ครับที่โชคดีที่ควายไม่มาฆ่าเราอ่ะเออ โชคดีไป มึงใช้กูเป็นเหยื่อล่อเลยเหรอไอโอสลอตถามจริงเหอะ มึงแค้นเลยกูปะเนี่ย ที่กูเคยทุ่มมึงไปนี่คือจบแล้วนะเรื่องจบแล้วนะอย่าลืมสิ ฮึบ ไหนควายเอ็ดอยู่ไหน อ่ะ ไหนขอเช็คความเรียบร้อยของการแต่งกาย นี่ นี่ดีมาก <laughs> โอเค ซึ่งเราจะเอ่อเริ่มโดยการที่ต้องวิ่งไปเหมือนเดิม ก็ต้องวิ่งมาตรงนี้
Marker placed.
แล้วก็ไปนี่
Marker placed.
นะฮะตามนั้น แล้วก็สั่ง Quiet Scout ไป scout เมืองนี้อ่าไปเลยเดี๋ยวกูวิ่งไปทีหลังกูวิ่งช้าขอโทษด้วย ว้าว อยากได้รถยนต์สักคันมาบอกตรงเดี๋ยวต้องติดเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องหาฟูตอนรถรถยนต์บ้างจะได้เอามาขับระหว่างอันนี้ได้ ไม่งั้นแม่งไปโคตรยากเลย Quiet มีคำสั่งอะไรบ้างมี Fire Enemy กับ Quiet เงียบๆไว้อ่ะอ๋อโอเคมีแบบทัก Quiet ไม่แบบจับจับแต่แต่ต้องตัวเหมือนตอนดีๆไหมมีไหมไม่มีเนาะ ไปถึงแล้วเหรอ Quiet เร็วแท้
Buddy has infiltrated and the map has been updated.
Mark update เรียบร้อย Buddy Infiltrate เรียบร้อยถึงแล้วเหรอ เนาะแล้วไปไหนแล้วอ่ะ เอ้าอ๋อกลับมาแล้วโว้ว มาเร็วไปเร็วเหลือเกิน หรืออ๋อหรือกำลังเดินอ๋อกำลังวนวน scout อยู่อ๋อกำลังแบบสอดสอด สอดแนมอยู่เรื่อยๆ
You have arrived. Extraction arrived at Mother Base.
เจ๋งว่ะเออ อ่ะ ไปเราไปกันต่อ ไปนู่นเราค่อย
Enemy presence detected. The map has been updated.
คืออยากคืออยากรู้มันทำอะไรบ้างเฟยแต่ปกติแบบวิ่งไปวิ่งมาเฉยอะวิ่งไปคอยส่องศัตรูไปเรื่อยเฉยๆแค่นี้ใช่ไหม ไม่เห็น mark ศัตรูให้เลยแหม
Analysis complete. Analysis complete.
โอเค ไม่ค่อย mark ให้กู mark เองก็ได้ เอาดีๆมันยังมันยัง mark ให้เลยดีๆอ่ะแหม
The map has been updated.
ว้าว ฮะอ๋อ
Analysis complete.
นั่นไงอยู่นั่นไง
Lyk asof die
อ๋อสั่งให้คุณเธอฆ่าทิ้งฆ่าคนพวกนี้เลยก็ได้ใช่ไหม
Sommige mense neem die groot baas self is in die omgewing. Dit is belaglik,
อืมฮึ
maar dit maak sin. Dink daaroor. Die groot baas weet hoe om te klei, maar wat maak hy so infiltrasie?
สั่งให้ take him ได้ไหม
Sy solo infiltrasie. As dit regtig hy is, kan hy met gemak met een hand agter sy rug verwys na die uitvlug by die buiteposte.
ไม่พูดไม่จาเลยเว้ย
Wat sê hoofkwartier? Hulle is op soek na 'n plan. Jy beter nie te lank soek nie. Ek hoor jou. Jy moet versigtig wees op pad terug.
ฮือฮืออย่างเดียวเลยโอเค อยากลองสั่งฆ่าคนสักคนได้ไหมยิงให้เดี๋ยวสักคนเดียวแล้วค่อยฆ่าคนสุดท้ายดีกว่า อืม ฆ่าเลย อ้อ มีมียังไม่หมดอีกอะ ฆ่าเลย นั่นแหละ ใครยิง อ๋อมีคนฆ่าเลยคอยเอ็ดไม่ต้องซีเรียสวันนี้พี่พี่เปิดพี่เปิดใจเต็มที่ นั่นแหละ
Guard post captured.
วันนี้พี่เปิดใจเต็มที่น้องฆ่าเลย แต่จริงแล้วถ้าเกิดคอยเอ็ดฆ่าจะเป็นความผิดเราว่าเราเป็นคนสั่งฆ่าใช่จะจะอันจะถือว่าหักมาหักคะแนนเราใช่ไหม ไม่เป็นไรนี่พี่แค่ลองเฉยว่าเออมันแบบจะเล่นยังไงบ้างระบบควายเอ็ดมันจะยิงให้ไหมบางทีมันไม่ยิงไง
He's coming too. Roger that.
ควายเอ็ด เดี๋ยวแป๊บนึงกูฟูตอนกัน อย่ามันเล็งกูตรงนี้กูเสียว เฮ้ยคอนเทนเนอร์เก็บได้ยังฟูตอนได้ยัง ได้แล้วได้แล้วเอาไปเลย
Him.
เอาไปเลยโอ้เสียหมื่นหนึ่ง <laughs> โอ้เสียค่าคอนเทนเนอร์ต้องหมื่นหนึ่งโอ้โหสุดยอด ไปเอ็ด เก็บครับ ก็คือยังไงก็ต้องสั่งเวลาควายเอ็ดถูกเวลายิงเสร็จก็ต้องสั่งยิงต่อใช่ไหมแต่ว่าคือทำไมศัตรูถึงยิงควายเอ็ดเพราะว่าควายเอ็ดไม่ได้ใส่เก็บเสียงไงหลักๆอ่ะพี่เห็นเห็นว่าเราไม่ได้ทำปืนเก็บเสียงให้เธอไงมันทำไม่ได้ไอ้บูปิน ดีมากของฟรีชอบ อ่าฮะ มีอะไรอีกไหม หมดแล้วมั้ง โอเค ไม่มีรถให้สักคันเลยรถสักคันไม่มีจริงดิ คือแบบกูต้องการรถสักคันก็ยังดีนะเฮ้ย โอเคไม่มีก็ไม่มีวะแวบแวบแวบ ในนี้มีอะไรไหมอ้าวมี diamond เอามาของฟรี thank you เสียค่าไอ้ส่งของเมื่อกี้โคตรเยอะเลย เก็บครับ ฮึบ โอเคแล้วจะสั่ง quest กลับมายังไงเรียก quest มายังไง attack อ๋อมีสั่ง scout สั่ง attack อ๋อ โอเค ไป แล้วจะเรียก quest กลับมาไงอยากให้มันวิ่งด้วยกันได้ไหม
When you want to begin a mission, open your iDroid and select it from the mission list.
มี ส่องปืนใส่เราด้วยเราก็ตกใจได้ดีๆจะยิงใส่เรา
I sent a list of selectable missions to your iDroid.
อ่ะ
They're all jobs that only you can handle.
แต่ก็ดีนะที่ อะไรนะปืนมันเป็นอะไรนะสีสีเขียวใช่ไหมถ้านึกถ้าเป็นสีแดงนี่โดดหลบไม่ทันแล้วเนี่ย ศูนย์นาฬิกาแล้วโอเคงั้นก็ควายไป scout scout เมืองเมืองนี้ได้ไหม attack จริงไม่ต้องไปถึงเมืองนั้นก็ดีกว่ามันอยู่ระหว่างนี้เองนี่หว่า อืมสั่งไปนู่นแล้วกัน ไป โอเค ไปแล้ววิ่งไปแล้ว บางทีมันก็ไม่อยู่ใกล้กันมันก็รู้สึกใจมันวิววิวนะอยากให้มาอยู่ใกล้ๆกันสักหน่อยคือแบบมาวิ่งด้วยกันหน่อยได้ไหมอะคอยเอ็ดแบบว่าคิดถึงอะทำไมต้องไปวิ่งไกลด้วย จะว่าไปพี่ก็ไปนั่งดูอะไรนะที่เจสเตฟานีที่คนที่เขาพากแล้วก็ capture หน้าของควายเอ็ดอะ
Extraction arrived at Mother Base.
อะไรนะ เล่นเล่นร้ายเกมนี้ก็หนุกดีเหมือนกันเออ เล่นเกมไม่เป็นหรอกแต่เราโอเคนะ
You have arrived at your destination.
เราต้องตรงไปอีกโอเค เธอก็ส่องปืนหาเราจังเลยแหม
We've heard there's an Afrikaans English interpreter operating somewhere in that area.
หา คนแปลภาษาอยู่ที่ไหนสักแห่งใน
If you extract him, he could be plenty useful for us.
area นี้ พาเข้า มาซะจะได้มีประโยชน์กับเราฮะ สั่ง scout อีกได้ไหม scout ไม่ได้คือจะสั่ง scout ที่นี่ก็ไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่จุดเราเราต้องหาแถวนี้ไม่ใช่เหรอเออ
Quiet.
Quiet สบายดีไหม อ๋อเวลาพูด Quiet
Enemy presence detected. The map has been updated.
ศัตรู อ๋อตรงนี้โอเค อ๋อนั่นสินะ
Analysis complete.
อ๋อโอเค
Enemy presence detected.
อ๋อเจอแล้วเออ มีแบบมองให้แล้วเออดีมาก
The map has been updated.
ฮือฮือมาละ
Analysis complete.
ฮือฮือ แหมเสียงสยิวกิ้วจังเลยเวลาคุณน้องคุณคุณเธอฮือฮือฮือมาเนี่ย ก็เพลง Sin of Father ใช่ไหมแต่เป็น Quiet Version ใช่ไหมจำได้ มีเอาเจออีกแล้ว อ๋อน่าจะเจอป๊อป ไม่ต้อง Quiet เดี๋ยวเฮียเก็บเอง
That's the target.
มันมีคนตรงนี้ด้วยเว้ย เรียบร้อย ว้าวง่ายว่ะ หมูมากบอกไว้ก่อน ช็อปเปอร์คุงสักอย่างพอถือปืนกลเก็บเสียงพวกนี้มาแล้วปืนปืนอันนี้มันยิงรัวไงมันไม่ได้แบบมันคอยยิงปะจิตปะจิตเพื่อแบบโดนบ้างไม่โดนบ้างอันนี้ยิงเข้าไปเลยไงบางที นี่ใช่ไหมเอาไป เรียบร้อยจบภารกิจอย่างหมูตู้ช็อปเปอร์คุงสไตล์เช่นเคยไป
Side op
He's coming too.
Side op completed
completed.
Roger that.
ของฟรีครับ
Extraction arrived at Mother Base.
ของฟรี ครับ ของฟรีครับ
Unit function added.
Unit function added อือฮึ thank you โอเคจบภารกิจแค่นี้อ่าดีมากที่เหลืออยู่ไกลเกินไปไม่ต้องไปแล้วฮอมารับด่วน
Support helicopter requested.
Roger.
ไปควายเอ็ดกลับเถอะ
Quiet.
Extraction arrived at Mother Base.
มาควายเอ็ดกลับบ้านกัน มันเรียกควายเอ็ดมาหาเราไม่ได้
Quiet.
กดผิดขอโทษอืม อ๋อมีเช็ค เอ้าเจอข้าวเจอของก็เฮ้ยอย่าเพิ่งไป กลับมาคุยกันก่อนเออนั่นแหละ เฮ้ยหลับสิเฮ้ยเออ กูจะฟูตอนเฮ้ยหลับ หลับ หลับหลับ หลับหลับเดี๋ยวนี้หลับหลับเดี๋ยวนี้นั่นแหละ มึงก็ลงทุนจังเนาะน้องแก่คนนี้ก็อืม ไป โว้มีเพียบเลยเต็มทุ่ง พอบดูตี้ หลับไปอ่า ระหว่างเบื่อเบื่อก็ยิงเก็บไปด้วย หลับหลับสินั่นแหละ อืม ไปเรียบร้อยจบภารกิจ มันก็รู้สึกดีนะเพราะว่าควายอยากอยากให้ควายมันใช้ปืนปืนยาสลบไม่ก็ปืนเก็บเสียงมากกว่านะคือฆ่าก็คือฆ่าไม่สนหรอกแต่ให้แบบเก็บเสียงจะได้แบบไม่โดนยิงไงไม่ไม่คือไม่เป็นเป้าพี่จะไปโดนยิงอ่ะเข้าใจไหมควายมันโดนมันเป็นเป้าโดนยิงไปหน่อยพี่ว่า เวลาแบบสั่งควายยิงอ่ะ
Support helicopter has arrived.
อันนี้มาอันนี้มาก่อนเราอีกเหรอ มาเร็วซะเหลือเกินเฮ้ย โว้ตกใจมาไวเคมเร็วเหลือเกินไปกลับฐาน นี่เป็นวิธีการเล่นควายแล้วกันนะก็ก็ลอง test ตรงไงว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยว part หน้าเราค่อยลุยภารกิจหลักกัน ไป ขึ้นกันเลยวู้ฮุบมา ฮ่าฮ่า โอ้ชัดเจน โอ้ชัดเจนอ้อนี่ก็ชัดเจนอืม
I don't care how you do it, but you've got to get us more manpower. If we're gonna get back at those bastards, our organization has to grow.
Get us more manpower thank you อ่าเพื่อกองกำลังเราจะยิ่งใหญ่ขึ้นนะ
Extraction arrived at Mother Base.
เรียบร้อย ก็สนุกดีอะแต่ควายคือบางทีมันเรียกว่าไงมันเพราะว่าค่าบาวค่าความความสัมพันธ์มันยังไม่มากพอพี่ว่ามันเลยยังแบบว่าไม่ค่อยจะสั่งอะไรได้มากมายบางที Key Item Master Cafeteria Making อะไรวะ ทหารได้มาสองคนเย่ Photon Recovery Device ตอนนี้เราสามารถคอนเทนเนอร์ไอ้ลังลังลังของได้แล้วใช่ไหม ตอนนี้ก็เหลือแต่รถอยากได้รถตอนนี้ สำคัญมากเลยคือรถ นะ ว่าไงจ๊ะ แบบว่า เหงาไหม หนาวไหมเอาเสื้อคลุมไม่ดีเนาะเดี๋ยวหายใจไม่ออก อย่าไปเล่นของเขาเขาเลยขับเครื่องบินอยู่เฮ้ย <laughs> โอเคเรากลับมาที่ เรื่องของเราดีกว่า Combat Deployment ส่งคนไปอีกเหมือน เดิม
Please select a mission.
ทำลายหมวกนี่แหละจำเป็นที่สุดแล้ว
Caution, rain approaching.
ไปเลย
Unit dispatched.
Dispatch ไป โอเค อ่าแล้วก็ เดี๋ยว เรา คิดว่าเราจะสร้างมันอยากได้เก็บเสียงปืนยาสลบนะไอ้ไอ้ปืนสตันน่ะมันไม่มีจริงเหรอวะมีติดกล้องเฉยๆอืม
Please specify project.
ติดกล้องไม่ค่อยจำเป็นอ่ะพี่ว่าถ้าติดกล้องติดใส่ปืนกลปืนกลเบาดีกว่าพี่ว่า ไหนว่าปืนกลเบา เล็งเอาดูยากชิบหายเลย อ่ะนี่ จริงมีไอ้นี่ด้วยเหมือนคล้ายๆกับ M M เอ็ม พี ไฟว์ ป่ะเนี่ยมีเก็บเสียงด้วยแต่เป็นเป็นเป็นปืนฆ่า อ๋อทำไม่ได้ตังค์ไม่พอ <laughs> แพงเหี้ยๆโอเค ก็โอเคเดี๋ยวจบที่นี้ก่อนแล้วกันอย่าลืมชอบก็ไลค์ Subscribe Facebook ที่เคยเจอกันใหม่part หน้าสวัสดีครับผมเย้วู้